งบประมาณไม่ถึง 1 ล้านบาทนะคะ ก็สามารถขับรถเบนซ์ของเราในวันนี้ได้นะคะ กับ A200 AMG คันนี้ต้องบอกว่าเลยนะคะว่าออปชันเนี่ยแน่น ๆ เลยนะคะ ตัวรถเป็นปี 2013 กับเลขไมล์วิ่งน้อยมาก ๆ เพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ สีสวยสะดุดตานะคะ กับสีแดง Jupiter Red แล้วก็มาในราคาสะดุดใจมาก ๆ เพียงแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ได้ขับ Mercedes-Benz A200 AMG คันนี้นะคะ แล้วก็คันนี้จุดเด่นเลยก็คือเป็นตัวประกอบนอกนะคะ จะได้ชุดแต่งที่เป็นแบบ Night Package เลยค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลย กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียม 2 ชั้นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสี High Gloss Black เป็นสีดำตัดกับสีเงิน มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันค่ะ ล้อนะคะก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ขนาดถึง 18 นิ้วเลยทีเดียวไฟหน้านะคะ ปกติเนี่ยจะเป็นตัวไบซีนอน แต่คันนี้ได้ตัว Intelligent Light System ค่ะ ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียว กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำค่ะ คิ้วขอบกระจกต่างๆนะคะ ของคันนี้ก็มาพร้อมกับสีดำนะคะ ตัดกับสีแดงที่เป็นตัวรถต้องบอกว่าเข้ากันแบบลงตัวเลย เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นตัวประกอบนอกค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1,600 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 156 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และความพิเศษของรถคันนี้นะคะ กระจกมองข้างของเขาค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมก็คือระบบ Blind Spot Assist นะคะ เวลาที่รถเนี่ยอยู่ในมุมอับนะคะ หรือว่ารถสวนเข้ามาตัวนี้ก็จะกระพริบเตือนนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ มีหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ และคันนี้นะคะก็จะเป็นรูปทรงแบบแฮชแบ็กแบบ 5 ประตูนะคะ แน่นอนค่ะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ถือว่าเก็บได้เยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่เลย ก็สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ ๆ นะคะ ได้ 1 ใบเต็มเลยหรือว่าใบเล็กเนี่ยก็ได้ประมาณ 2 ใบเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะยังมาพร้อมกับ diffuser แบบปลายท่อคู่อีกด้วย หากใครนะคะสนใจรถราคาดีๆ แบบนี้นะคะ รีบสแกน QR Code มุมขวามือของคุณผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เรายังมีรถคันอื่นๆให้เลือกนะคะ สามารถเข้าไปชมที่เว็บไซต์ของเราได้ www.benzk.com มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสกว่า 150 คันกันเลยค่ะ การดีไซน์ภายในนะคะ คันนี้เขาก็จะเน้นการตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ตรงตัว trim ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลายแบบคาร์บอน Kevlar ที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเบาะค่ะ ก็เป็นเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยค่ะเป็น 3 ก้านท้ายตัด แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงอีกเช่นกันนะคะ นี่เลย ตัวถังเนี่ยเขาจะมีความยกสูงขึ้นทำให้เราเห็นมุมมองที่กว้างไกลขึ้นขับได้ง่ายค่ะ จะเป็นผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะหน้าจอนะคะ ก็เป็นหน้าจอ Command Online ค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้นะคะ โดยที่เราสั่งการผ่านตัว controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ยังมีเบาะ Memory Package นะคะ ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้า แล้วก็เครื่องเสียงค่ะเป็นแบบ Harman Kardon นะคะ รวมถึงหลังคาแก้วอีกด้วยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ แถมมาในราคาเบาๆค่ะเพียงแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะและเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ และคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแบบ two zone เลยทีเดียวค่ะ และก็สำหรับด้านหลังนะคะ ก็สามารถนั่งได้ 2-3 ที่นั่งค่ะ หรือว่าถ้าเราจะนั่งกัน 2 คนนะคะ ก็สามารถพับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็มีแก้วน้ำ2แก้วนะคะ สามารถวางได้เลยแอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะคะสำหรับ A200 AMG คันนี้นะคะ 156 แรงม้าตัวรถค่ะ เป็นปี 2013 และเลขไมล์วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 38,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะเพียงแค่ 769,000 บาทเท่านั้นนะคะ แถมได้สีสวยพิเศษด้วยนะคะ กับสี Jupiter Red ใครที่สนใจนะคะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นไม่จัดถือว่าพลาดกันเลยค่ะ ราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่จัดถือว่าพลาดกันเลยนะคะ ในราคาแค่ 769,000 บาทนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะคะสำหรับวันนี้แม่ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ